แจกความน่ารักแบบจัดเต็มทำเอาแฟนๆฟินไม่ไหวกันอีกแล้วค่ะสำหรับโมเมนต์ของสองหนุ่มสุดฮอตเจมีไนน์นรวิชญ์และโฟร์ทณัฐวรรธน์ล่าสุดค่ะในวันที่ 16 สิงหาคม ทั้งคู่ก็ควงคู่กันมาร่วมงาน Nekko To Love To Cat Exclusive Event with Gemini Fourth บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความน่ารักพร้อมรอยยิ้มเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ คลิปนี้รวบรวมโมเมนต์มาให้ได้ชมกัน ขอขอบคุณทุกภาพและเครดิตคลิปค่ะ
ฉันจะหนีไปดาวพลูโตไปโตเกียวหรือไม่ก็โซลจะยังไงก็ได้ก็รักเธอจะยังไงก็ได้ก็รักเธอ โตแล้วคุยกันที่ชูแมนโชว์ทำอะไรก็ได้จะได้ไม่คิดทำอะไรก็ได้จะได้ไม่คิดถึงเธอ บอกไม่หายไปแต่ลงเธอไม่หายเลยฉันพูดแค่นั้นแหละไม่เคยทำได้เลยว่าจะลงทุกที พูดกี่ครั้งแล้วยังไงตอนสุดท้ายก็แบบนี้ บอกไม่หายไปแต่ลงเธอไม่หายเลยพูดแค่นั้นแหละไม่เคยทำได้เลยบอกว่าจะลงทุกที พูดกี่ครั้งแล้วยังไง ทำไมข้างในใจก็ไม่มีใครรู้ดี รู้ไหมแค่ไหนว่าเธอ เธอไม่นอนมันแผลเธอไม่ชอบมันแผล ชอบมันได้ว่าจริงได้ฉันช่วยให้เธอลงมาทีแค่นี้พอนะพอจะไป บาชอรี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พร้อมกันได้ไหมท่อนฮุก
ฉันยืนใจยังไงแล้วก็ฉันคิดว่าที่มองให้เธอนั้น จะมี เคียงทุก พอไปไหน โอ้ ไม่ ไง เธอก็คงจะรักนี้ดีกว่าใคร ใคร และเหตุผลที่ฉันไม่ได้พูดอะไร คำว่าซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำว่าซึ้งใดๆอาจจะทำ I love you. You wanna know by now how much I love you. Do I do my have this kind of shit I love for you. สไตล์เชฟนิดนึงเพราะว่าเวลาทำกับข้าวเองอ่ะจะได้แบบว่าได้ง่ายหน่อย
ค่ะ ลูกโตแล้วทำกับข้าวเองได้
ใช่ครับผมใช่เวลาเผื่อเราตื่นแบบว่าเวลาไปทำงานอะเราตื่นเช้าไม่ต้องทำกับข้าวให้เขาเตรียมไว้ให้เราไง
ใช่ไหมคะแล้วหนู จ้ะ อ่า ค่ะ
มันก็จะดีสำหรับเราครับ
ครับ นะฮะ
ที่เตรียมอาหารคือแม่หรือแมวคะ
แมวครับ
อ๋อแมวเตรียมอาหารให้เรา
ใช่ครับผมมันก็จะดีสำหรับเรา
จ้า อ่าโอเค
นะครับแปลกๆนะครับแปลกๆแล้วนะโฟร์ทเปิด
อ่ะตอนนี้อย่าเพิ่งดีใจแคปหน้าจอด้วยนะ
โอ้โห ตายแล้ว รบกวนต่อพรีเซนเตอร์อีกสัก10 ปีนะครับผม
ดังนั้นต้องเป็น2 ถึง 14 นะคะ2ถึง
ผมชื่อจูมินิครับผม
เอาได้น้องยินดีด้วยครับน้องได้ถ่ายกับพี่สองคนนะ
เปลี่ยนชื่อดีกว่าชื่อน้องเมย์ครับ
น้องเมย์ใช่ไหม
เออ
น้องทำท่าอะไรดีครับน้องทำท่าอะไรดี
เออ แมวกันครับแมว
โอเค
อ๋อแมวโอเคแมว
เอาแมวโอเคได้
ให้ยิ้มตาข้าง
เขาอีกครับยิ้มคอหมูย่างได้ไหม
เอา feel นั้น
อ๋อได้
พร้อมไหน slow motion 3 2 1
ยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ
แมว
โอเค
อ๋อแมวโอเคแมว
เอาแมวแลบลิ้นไหมฮะ
แลบลิ้นด้วย
โอเคได้
ให้ยิ้มตาข้าง
เขาอีกครับยิ้มคอหมูย่างได้ไหม
เอา feel นั้น
อ๋อได้
พร้อมไหน slow motion 3 2 1
ยินดีด้วยนะครับยังไม่หมดครับยังมี
ค่ะ
benefit อีกอย่างหนึ่งด้วย
Benefit นะครับ
นะคุณจะได้พูดความรู้สึกที่คุณมีกับศิลปินที่คุณชอบ
โอ้
อ๋อโอเค
30 วินาทีครับคุณมีอะไรอยากจะบอกคุณโฟร์ทณัฐวัฒน์ไหมฮะ
ค่ะ
พี่โฟร์ทณัฐวรรธน์ผมติดตามพี่มานานมากเลย
โอ้ยนะครับ
เฮ้ยใช่ติดตามมา5 ปีเนี่ย
จริงปะเนี่ย
ใช่ก็คือแบบโอ้โหผม
ชอบพี่มานานยัง
วันนี้ผมตื่นโอ้ยชอบมานานมาก
จริงปะเนี่ย
ติดตามทุกผลงานได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ด้วยเป็นเพลงคู่กับพี่เจมีไนน์ใช่ไหม
อ่ะใช่ครับ
โอ้ยผมนี่รอฟังเลยนะ
เราฟังใช่ไหมครับ
เพลงชื่ออะไรนะพี่
ได้เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวพี่ร้องสดๆให้ฟังนะครับ
โอ้โหได้โอ้เป็นบุญกับผมมากขอบคุณ
ได้ได้ได้ ครับผมครับผม
ผมดีใจมากๆนะพี่โอ้ได้เจอพี่โอ้ยสัมผัสผมขอจับมือขอจับมือ
ครับผม ก่อน เอาจับมือจับมือเอาโอเคครับ
ขอจะโอ้โหตายแล้วจุ๊บ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยขอบคุณครับพี่
อีกหนึ่ง benefit คุณจะได้ hi bye กับศิลปินที่คุณชอบ นะ
Hi bye ได้ hi bye ด้วย hi bye จบคอนเสิร์ตแล้วจบคอนเสิร์ตแล้ว
หูแมวหน่อยหูแมว
หรือเปล่า
รีคู่เลี้ยวยุยได้ถูกต้องถูกที่มากครับ
คุณตรวจยังไงคุณเจมีไนน์คุณมีการไปสัมผัสหรือว่าคุณมีการตรวจด้วยตาหรือว่ายังไงส่งตรวจหรือว่ายังไงฮะ
คือมันจะเป็นที่ครับผมมันจะเป็นกระดาษแบบ
อ๋อ
แล้วก็เป็นทรายแมวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะอืม
ใช่ก็ให้น้องเขาไปทำธุรกิจของเขา
ค่ะ
แล้วเขาก็จริงๆตอนแรกก็ยังทำไม่ค่อยได้
อืม
ครับใช่เขาก็จะมีห้องน้ำของเขาเองแต่เดี๋ยวนี้เขาทำได้แล้ว
จ้ะ ค่ะ
ครับผม
นะฮะ
แต่ว่าจริงๆอันนี้สุขภาพสำคัญนะอันนี้
แล้ว
ครับผม
พอพูด
สวัสดีครับทุกคน เฮ้
เล่นทีละหนึ่งทีมนะ
เฮ้ย
พี่เจมส์ร้องเพลงเสร็จปุ๊บฝั่งพี่เจมส์ตอบแล้วสลับมาฝั่งพี่โฟร์ทนะอันนี้เสียงพี่เจมส์ตัวจริงไหม คุณมีอะไรมายืนยันว่าคุณคือเจมีไนน์ตัวจริง เฮ้ยอะไรคุณคือใคร
ใช่ใช่
ไม่ใช่เธอไม่ใช่เจมีไนน์ตัวจริง
อันนี้ผมเอง
เธอลองร้องเพลงเธอซีด้วยเสียงนี้
ใกล้เกินจะไม่คิดไกล
ไอตัวปลอม
โอเค you ready and come on
พูดอังกฤษทำไม
เพราะว่า
พาเธอลงดำน้ำไปดูปลาดูปลาดาวมะนาว
อุ้ย
มาน้ำและโลมา
มีโลมา
ดาดาดี
มีโลมา
โอ้ย นี่มันฉลามนี่หว่า
มีฉลามด้วย
เธอจะกลัวหรือ
มีโลมามีฉลาม
แล้วเธอจะกลัว
อะไรนะ ฉลามชอบเขาตอบมาแล้วเขาตอบมาแล้วฉลามชอบนับคุณถูกต้อง
ดีดา
เหมือนจะชอบนะ
ผมรู้แล้วทำไมไม่อยากลองฟังเสียง original
โอ้ยน้ำมันน้ำมันน้ำมันน้ำไปดูปลา
ยังยากเลย
เหมือนจะชอบเหมือนจะชอบ
สวัสดีเฮ้ยเสียงหล่อเลย ง่ายแล้ว
เออ
มา
แย่งกันนะสองคนท่านนี้ต้องแย่งกันนะคะเอาไม้แย่งกันตอบนะ
พร้อมนะครับมา1 2 3
เธอไม่ต้อง กุ้ง กังวล เธอไม่ต้องกังวลนะ ที่แห่งนี้ We need no money เพราะว่ารถไฟของฉัน
รถไฟของ
ขับเคลื่อนด้วยรัก ไม่เหมือนเฟอร์รารี่
รถไฟ
ฉันแค่คน
ได้ไหม
ได้ไหมคะ
ตอบว่า
ตอบว่า อะไรฮะ
ดีเจหลัดใช่ครับชื่อเพลงว่าชื่อเพลงว่า รถอะไรรถ
รถไฟอะไร
บนอะไรรถไฟบนอะไร
รถอีแตน
รถไฟอะไร
รถอีแตนบนฟ้า
รถไฟบนฟ้าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ถูกต้องโอ้โหยากนะ
ยาก เธอไม่ต้องกังวลนะที่แห่งนี้วินิโนมาเน่
เพราะว่ารถของฉัน
มันเป็นแบบ
มันเป็นท่อนแรปอ่ะ
คนร้องว่ายากแล้วคนตอบว่ายากกว่า คนตอบว่ายากเมื่อไหร่คนใบ้ยากสุด
เออก็จริง
นะครับโอ้แต่เก่ง
ฉันจะหนีไปได้ที่ตา ไปโตเกียวไม่ก็โซ ที่ไหนไหนไม่เจอ โอ้ยทำไมพี่เสียงสูงจัง โห เพลงชื่อว่าเพลงอะไร
ถูกต้องนะยินดีเพราะว่าเราเลือกเพลงแล้วเราคิดโชว์แล้วแล้วก็ เราก็จะมีแบบว่าฝึก
เฮ้ยฝึกอะไรเฮ้ย
ฝึกอะไร
เฮ้ยสรุปอะไรหรือเปล่า
ฝึกเพื่อโชว์
ใช่ฝึกเพื่อโชว์มาแล้วอะไรเงี้ยเจมีไนน์ก็จะมีฝึกเพื่อโชว์ก็เห็นเขาตั้งใจทำอยู่อะไรเงี้ย
guest อะไรนี่คิดไว้หมดยัง
guest เนี่ย
คิดไว้ยังหรือว่า ชวนไว้ยัง
ล็อกคิวแล้วครับ
ต้องมีแล้วต้องมีแล้วใช่ไหม
ก็จะมีทั้งหมด
อุ้ยนับนิ้วน่าจะมีเยอะแน่เลย
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
โอ้เป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มคน
20 ล้านคน
เยอะ และเป็นกลุ่ม มาปุ๊บมันจะหนีมันจะหนีแต่น้องบอกว่าหนูมี trick น้องสาวบอลนะบอกหนูมี trick โฟร์ทลองหยิบอันนี้ขึ้นมาเด็ก มันมาเลยครับ แล้วมันอยู่กับผมตลอดเลย
เรียกได้
ใช่แล้วมันกินแป๊บเดียวแบบกินหมดเลยครับหยิบในกล่องขึ้นมาเลย
ถูก
ดูเธอเต้นหน้าแพ้เธอได้โชว์ของแก เธอได้โชว์เพื่อหน้าเวทีและโชว์นี้ช่วยดึงเธอลงมาสิ แค่นี้พอนะพอจะมา
ผมว่ามีคนติดลมแล้วฮะ
โอ้ยผมชอบมากเลยอ่ะ
ดีนะชอบบรรยากาศแบบนี้เลยอ่ะสนุกมากเลยอ่ะ
ชอบมาก
นะครับ พูดความรู้สึกวันนี้ดีกว่าวันนี้ได้มา
ตั้งแนะนำตัวเลยครับ
Hi Hi พวกเราเจมีไนน์โฟร์
ได้อยู่นะ
หนูก็นะขอร้องอย่าไปเล่นงานไหนนะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ